ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่อง Car Mantra ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรีวิวรถใหม่ข่าวสารอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์และความรู้เกี่ยวกับรถในรูปแบบที่เข้าใจง่าย สนุกและเข้าถึงได้ทุกคน คอร์เวตชื่อนี้คือสัญลักษณ์ของความแรงและดีไซน์สปอร์ตจากค่ายเชฟโรเลตที่รู้จักกันดีทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบห้า มีความเคลื่อนไหวที่สร้างความฮือฮาในวงการยานยนต์ เมื่อเชฟโรเลตเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ภายใต้ชื่อ Corvette Pickup Truck รถที่ผสานความสปอร์ตสุดขั้วเข้ากับการใช้งานแบบกระบะได้อย่างน่าทึ่ง ถือเป็นการขยายแนวคิดของรถสปอร์ตไปสู่การใช้งานที่กว้างขึ้น ทั้งในชีวิตประจำวันและกิจกรรมกลางแจ้ง Corvette Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบห้า มาในรูปแบบดีไซน์ที่โดดเด่นทันสมัย ด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของ Corvette รุ่น ซี แปด ด้วยไฟหน้าเลดที่เฉียบคมช่องดักลมทรงสปอร์ตและเส้นสายตัวถังที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวรถมีความกว้างต่ำแบบรถสปอร์ต แต่ปรับท้ายให้เป็นกระบะขนาดกลางซึ่งเหมาะสำหรับบรรทุกสัมภาระในชีวิตประจำวัน วัสดุที่ใช้ในตัวรถมีทั้งอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการขับขี่ เครื่องยนต์ที่ใช้คาดว่าเป็นเครื่อง วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร แอล ที สอง แบบเดียวกับที่ใช้ใน Corvette ซี แปด ให้พละกำลังประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ Dual Clutch ขับเคลื่อนล้อหลังส่งผลให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า วินาที ซึ่งนั่นทำให้รถกระบะรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา ภายในห้องโดยสารของ Corvette Pickup สองพันยี่สิบห้า เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย มีการตกแต่งด้วยหนังแท้เส้นสายภายในดูเฉียบคมแบบสปอร์ต พวงมาลัยแบบท้ายตัดหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบทั้งมาตรวัดและอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose เบาะนั่งปรับไฟฟ้ามีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เบาะหลังถูกตัดออกเพื่อรักษาน้ำหนักและความเป็นสปอร์ตสองที่นั่ง ในด้านสมรรถนะและระบบช่วงล่าง Corvette Pickup สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบช่วงล่าง Magnetic Ride Control ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้ตามสภาพถนน มีโหมดการขับขี่ให้เลือกเช่น Tour Sport Track และ Weather ซึ่งสามารถปรับลักษณะการตอบสนองของพวงมาลัย ช่วงล่างและเกียร์ให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมและสไตล์การขับขี่ ฟีเจอร์ความปลอดภัยมาแบบครบครัน ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่มั่นใจมากขึ้นแม้ใช้ความเร็วสูง แม้จะเป็นรถกระบะแต่ Corvette Pickup ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการบรรทุกหนัก เพราะพื้นที่บรรทุกค่อนข้างจำกัด รองรับน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งพัน ปอนด์และลากจูงได้สูงสุดประมาณ สามพันห้าร้อย ปอนด์ซึ่งเหมาะสำหรับกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ท่องเที่ยวหรือกิจกรรม outdoor มากกว่าการใช้งานแบบเชิงพาณิชย์ การออกแบบที่ผสานความสปอร์ตเข้ากับความอเนกประสงค์นี้ ช่วยให้ Corvette Pickup สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากกระบะทั่วไปในตลาดและน่าจะตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความเร็ว ความหรูหราและความแปลกใหม่ในคันเดียวนอกจากนี้ยังถือเป็นการเปิดประตูไปสู่การสร้างรถสปอร์ตอเนกประสงค์ในอนาคต ซึ่งอาจจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของวงการยานยนต์ก็เป็นได้ ราคาคาดการณ์ของ Corvette Pickup สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สื่อหลายแห่งประเมินว่าอาจอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีและภาพลักษณ์ของรถ Corvette Pickup Truck สองพันยี่สิบห้า คือรถที่แหวกแนวและน่าจับตามองที่สุดคันหนึ่งในปีนี้ เป็นรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่หลงใหลในความเร็ว ความแตกต่างและสไตล์ที่ไม่ซ้ำใครไม่เพียงแค่ดีไซน์เท่แต่ยังมีเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่อย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตาม Car Mantra เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวรถใหม่และเทคโนโลยีรถยนต์ล้ำสมัยจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ